เอาละสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะเห็น ตีนของสัตว์บางชนิดที่อยู่บนหัวผมนะครับ ใช่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์ ใน Event for นั่นแหละ Event for Market นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใน ไข่ for นะครับเขาเรียกอะไร มันเขียนว่า egg for คุณผู้ชมผมก็เรียกว่า egg for แล้วกันนะ อาจจะเห็นคุณผู้ชมอาจจะรู้อะไรอยู่แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็นตีนแล้วก็เห็นอะไรขาวๆอยู่บนหัวผมนะครับ ใช่ครับผมก็จะทำการซูมออกมานะครับ นี่นะครับคือ Swan นะคุณผู้ชมดูความเปล่งประกายคุณผู้ชม นี่เราจะมารีวิว skill ของมันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้เนาะ <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอนะครับ <coughs> แล้วก็ขอฝากร้านอะไรหน่อยนิดนึงแล้วกันร้านไอติเลยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมปลอดภัยสะดวกแน่นอน 100%นะครับมีสัตว์เลี้ยงมากมายนะครับ แล้วก็มี map อะไรนะ99 Nights in Forest นะคุณผู้ชม อ้าวหลุด เฮ้ยคุณผู้ชม เมื่อกี้กำลังโม้เลยนะคุณผู้ชมก็ร้านก็ไปใช้ได้บริการได้นะครับ โอเคมาคุณผู้ชมมาต่อนะครับ โอ้ยหลุดเฉยไม่เข้าใจ ผมก็จะทำการวางไปเลยนะครับ โอเคมาแล้ว Swan เนี่ยคุณผู้ชมมาดู skill นะครับ skill แรกบอกว่ามันจะทุกๆ 24 นาทีนะครับจะทำการวิ่งไปบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับวิ่งไปหาเพื่อนของเรานั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วจากนั้นก็ไปทำการสูหลิงสีเหล่งนะครับ มันอยู่ไหนวะ นี่นะครับก็ไปทำการสีเหล่ง skill ของเจ้าตัวที่วิ่งไปหานั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าใส่ raccoon ตัวเดียวมันก็จะวิ่งไปสีเหล่ง raccoon ตัวเดียวนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นพอมาได้ skill raccoon มาแล้วมันก็จะขโมยผลในนี้นะครับ เรียกว่าถมถุยแบบ2ต่อนะครับ ขโมย skill ไม่พอขโมยผลมาด้วยโอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม น่าสนใจปะเดี๋ยวผมจะ insert ตอนที่มันกำลังวิ่งมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แล้วมันยังไม่หมดนะคุณผู้ชมมันมี skill อีก skill หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะ แล้วก็ skill มันจะเขียนว่า it performance its ability every 5 minutes get a push which get full mutation นะครับ get full mutation คือ mutation ใหม่นั่นเองนะครับ ใช้ไอมาหาได้จากเจ้าไอ swan นะ swan ภาษาไทยคืออะไรวะ เดี๋ยวซิริช่วยแปลหน่อยนะ
Swan.
หงษ์
โอเคซิริช่วยแปลแล้วมั้ง โอเคนะคุณผู้ชม ก็ตามนั้นนะ ก็จะทำการติด mutation ใหม่นะครับ mutation ใหม่ก็จะทำให้ ผลไม้นะคูณ 77 เท่านั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่เชื่อผมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันแป๊บหนึ่งเปิดกันCalculate นี่แอปเว็บเดิมนะครับ แอปเดิม แล้วก็เป็นอะไรนะ mutation ใหม่นะ mutation ใหม่ grateful นี่ grateful เห็นไหมคุณผู้ชม คูณ 77 นะ ถือว่าโคตรเยอะนะ เป็นไง โอเคคุณผู้ชมผมขออนุญาตยืนรอให้มัน ความสามารถมันออกมานะแล้วผมจะพยายาม insert ให้ทันนะครับตอนมันวิ่งมานะผมก็ทำการยัดดิลโล่ไปตัวหนึ่งนะเผื่อให้มันสเปรย์ใส่นะครับลด cooldown ให้นะคุณผู้ชมโอเคขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ มันกำลังจะออกหรือว่าเราจะยืนรอดิ ระหว่างนี้ผมก็ทำอีเวนต์แล้วกันโอเค timelapse แล้วกันนะ ไม่ดิตัดเอาแล้วกันขี้เกียจตอนนี้ก็ตัดภาพมาตอน รอมาประมาณหลายนาทีอยู่คุณผู้ชมอันนี้เป็น skill แรกของมันนะครับที่มันจะบอกว่าเปลี่ยนให้กลายเป็น Grateful นะอัตราติดผมไม่แน่ใจว่า 100% หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะ100นะเพราะว่ามันไม่ได้บอกนะครับก็คือน่าจะติดแน่นอนนะผมจะรอผมต้องวิ่งตามเจ้าห่านนะครับมันอยู่ไหนวะ สวนผมก็รก ผมต้องมาเคลียร์นะคุณผู้ชม นั่นๆเจอแล้วเจอแล้ว ต้องดูท่าตอนมันออก skill นะ วิ่งต่อแตะต่อแตะ และที่สำคัญนะคุณผู้ชมผมลืมบอกนะผมได้มา2ตัวผมบอกไปยังวะได้มา2ตัวนะคุณผู้ชม เอามาแจกดีไหม ถ้าใครอยากให้เอามาแจกนะครับก็ตอน600 sub ผมก็อาจจะเอามาแจกนะครับคุณผู้ชมก็พิมพ์ไว้แล้วกันนะถ้าคอมเมนต์ถ้ากดไลค์ถึงสัก20ไป ในช่วงนี้ยอดตกนะคุณผู้ชมเรียกยอดหน่อยนะก็กดไลค์ถึง20นะครับก็กด แล้วก็คนดูคลิปสักกดไลค์ก็พอกดไลค์ถึง20ก็พอนะคุณผู้ชม ก็แล้วก็พิมพ์ว่าเอามาแจกด้วยครับพี่เอาห่านมาแจกเนี่ยเดี๋ยว600 sub เราจะมาสุ่มแจกกันนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมมาดูต่อนะครับ skill มันนะนี่มัน ready แล้วมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนอะ เอ้ามันทำอะไร มันยืนเฉยๆ มันยืนเฉยๆมันมีเอฟเฟกต์มันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม เอ้ามันใช้ skill ไปแล้วคุณผู้ชม ใช้แต่อะไรวะ แล้วเยอะซะด้วยไงหาไงเนี่ย Grateful Grateful นี่คุณผู้ชม Grateful เจอแล้ว นี่ แอปเปิลติด Grateful แล้วคุณผู้ชมโหแสงเป็นประกายอย่างนี้เลยอะ เท่ระเบิดไหนดูราคาเลย คูณ77นะคุณผู้ชมจากแอปเปิลธรรมดานะครับลูกละไม่ถึงพันนะคุณผู้ชม หรือว่าพันมาน่าจะลูกละ 1,200 นะ 1,200 อ่ะกลายเป็น 40,000 ไปชิง 42,000 นะคุณผู้ชม ก็คูณ77เท่าก็ประมาณนี้ต่อไปนะคุณผู้ชมเป็นความสามารถ นี่ อีก3นาทีเรามาเจอกันนะครับอันนี้มันจะทำงานอีกแล้วผมให้ดิลโล่มันลด cooldown ไงโอเคเดี๋ยวอีก3นาทีเราตัดภาพมาใหม่นะคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีก50กว่าวินะครับคุณผู้ชมโอ้ยรอมานานมากเนี่ยอะไรวะเนี่ย รอมานานมากอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะ นี่เราจะมารอดู skill มันออกนะครับ เจ้าห่านอยู่ไหน ไหนว่าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง มันจะออก skill แรกก่อนนะคุณผู้ชมเนี่ย14 วิเฮ้ยมัน ready แล้วมันไปไหนอะ มันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่งไปแล้วคุณผู้ชมมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไอ้ตินเอานกอันนั้นออกก่อนตินไอ้ตินมึงเอานกตัวเตี้ยใส่ไว้ติน มันจะขโมยความสามารถของอะไร
มันไปขโมยตัวอะไรมา
เฮ้ยมันขโมย raccoon มันขโมย raccoon นี่นี่นี่ ตอนนี้นะคุณผู้ชมมันกำลังวิ่งตามผมนะครับมันกำลังเอาเขาเรียกอะไรนะมันกำลังเอา ผลที่ขโมยมานะครับเอามาให้ผมนะอันนี้เป็นท่าการออก skill การทำให้มันติด graceful นะคุณผู้ชมโอ้โห รีวิวทีเดียวนะครับตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีนกนะครับมันไล่ตามผมช่วยผมด้วย อย่าเข้ามาใกล้กู ผมจะ drift นะครับผมจะ drift ปั๊บนี่คุณผู้ชมมันก็วิ่ง นี่ <laughs> คือการแกล้งสัตว์เลี้ยงนะครับ เล่นเกมไงให้มีความสุขนะครับคุณผู้ชมนะเราก็จะได้มานะครับ นี่ ได้ beanstalk จากอันนี้เห็นไหมมันก็จะบอกด้วยว่า Copy ตัวอะไรเมื่อกี้ Copy Raccoon นะคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากนะครับก็มารีวิวสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวพอนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมว่าตัวนี้นะครับยอดวิวน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ออกยากที่สุดนะและอย่าลืมนะครับผมมี2ตัวนะถ้าถึง600 sub เมื่อไหร่นะครับเราจะมาแจก Swan อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่เราจะมาแจกต่อหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคุณผู้ชมคลิปนี้ให้ถึง20ไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามมาได้เลยนะครับให้มันถึง600เนาะจะได้แจกนะครับทีเดียวเนาะจบจบเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมขออนุญาตตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตไปแล้วนะครับองโกยบองจุกจุกจุกเลย
Então vem sentar com o popô, o mano te convocou, talvez sentar com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.